ใครที่กำลังคิดถึงคุณ จะเป็นคนที่คุณกำลังคิดถึงอยู่เหมือนกันหรือไม่ เดี๋ยวเราลองให้ไพ่ชุดนี้มาตอบกันนะคะ นี่จะเป็นการทำนายแบบรวมๆนะ ไม่สามารถที่จะตรงได้กับทุกคน เลือกรับแต่พลังงานดีๆ สิ่งไหนดีรับไป สิ่งไหนไม่ดีไม่ต้องรับนะคะ ดูดวงกันเพื่อเป็นแนวทางเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ โอเคค่ะ อย่าไปซีเรียสนะ ดูดวงกันเพื่อให้เป็นกำลังใจให้กันตรงนี้ มาดูซิว่า ใครกันที่กำลังคิดถึงคุณ โอ้ เขาเป็นคนมีเสน่ห์นะเนี่ย เป็นคนเจ้าชู้ด้วยนะคะ ก็เป็นคนที่ภายนอกอาจจะดูอีโก้ อาจจะดูเข้มแข็ง แต่ภายในใจเขาอ่ะ ก็มีความอ่อนไหวง่าย มีความเปราะบาง เขาเป็นคนที่ คือที่เห็นไพ่อัศวินไม้ แล้วก็ไพ่เดอะสตาร์เนี่ย บอกว่าเขาเป็นคนหน้าตาดีนะ อืม เขาเป็นคนหน้าตาดี เป็นคนน่ารัก เป็นคนค่อนข้างที่จะ active กระตือรือร้นนะ เป็นคนฉลาดนั่นแหละ เป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาด เป็นคนช่างคิด ช่างฝัน เจ้าโปรเจกต์นะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะถือว่ามี มีความอดทน เวลาเขาจะทำอะไร เขาต้อง เอ่อ เหมือนใช้เวลาค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆคิด ค่อยๆทำ เขาเป็นคน เอ่อ ลักษณะที่เรียกว่าเป็นคนยุติธรรม เป็นคนซื่อสัตย์นะ เป็นคนที่ชอบความถูกต้องอะไรประมาณนั้น หรือเขาอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับทางด้านกฎหมายก็ได้นะ ไพ่ Page of Cups เขาเป็นคนน่ารัก อืม สรุปคือเขา เขาเป็นทุกอย่างเลยนะเนี่ย ตามที่บอกเลยนะ เป็นคน แอคทีฟ กระตือรือร้น เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่อาจจะหน้าตาดี หรืออาจจะการแต่งกายดี มันเลยทำให้เขาดูดี ดูมีออร่า เป็นคนฉลาด เป็นคนคล่องแคล่วว่องไวนะคะ แล้วก็เป็นคนชอบฝัน ชอบคิดหาโปรเจกต์ แต่ว่าเขาจะเป็นคนที่คิดแล้วค่อยๆ ค่อยๆหาข้อมูลไป จนเขามั่นใจในสิ่งนั้นก่อน เขาถึงจะลงมือทำนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ดูน่ารักนะ บางคนนี่คือเขาอาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณก็ได้ หรือบางกรณีเขาอาจจะไม่ใช่คนที่เด็ก แต่ว่าเขาก็จะมีมุมมองนิสัยที่ดูเด็กๆนะคะ แล้วก็เขาเป็นคนที่อบอุ่นนะ เป็นคนที่อบอุ่น คุณ คุณอยู่ใกล้แล้วคุณรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่อบอุ่นนะคะ ภายนอกอาจจะดู ดูแบบมีความเข้มแข็งแต่ลึกๆในใจเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะจิตใจดีนะ มาดูความเกี่ยวข้องนะ ว่าเขาเกี่ยวข้องกับคุณยังไง ไพ่สามเหรียญ คุณกับเขาอาจจะเป็นคนที่เกี่ยวข้องกันด้วย อาจจะเคยเรียนด้วยกัน หรืออาจจะเคยทำงานด้วยกัน หรืออาจจะเคยทำกิจกรรมอะไรบางอย่างร่วมกันนะคะ มันเป็นไพ่ที่แบบเหมือนเคยทำอะไรร่วมกันมา คุณกับเขานะคะน่าจะมีกันอยู่ในสื่อโซเชียลออนไลน์นะคะ ก็คือมีช่องทางติดต่อกันอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางต่างๆใดๆก็แล้วแต่นะคะอ่ะไพ่ใบนี้ก็คือเหมือนเคยเคยติดต่อกันมาก่อนนะคะ เคยทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ แล้วก็ยังมีกันอยู่ในช่องทางโซเชียลออนไลน์ แล้วก็ยังมีการมองเห็นกันอยู่ในโซเชียลออนไลน์ ถ้าบล็อกไปแล้วก็เคยก็เคยมีกัน ก็เคยเห็นกันนะ เพราะไพ่ยังไม่ได้บอกว่าบล็อก ในช่วงนี้คุณกับเขาน่าจะนิ่งเงียบกันไปแล้วไม่ได้คุยกันนะคะ เพราะไพ่ใบนี้มีการนอนหลับนะคะ คือก่อนหน้านั้นน่ะมีไพ่ปฏิสัมพันธ์กัน มีไพ่อยู่ในชีวิตของกันและกันนะคะ มีไพ่ที่เคยเจอ เคยไปทำกิจกรรมด้วยกัน มีไพ่ที่เคยเห็นกันในโซเชียลออนไลน์ เคยพูดคุยกัน แต่ตอนนี้เหมือนจะนิ่งๆกันไป ไม่ได้ติดต่อกัน หรืออาจจะห่างๆกันไปนะ เขาเป็นคนที่จริงๆหมอว่าตอนนี้คุณกับเขาน่าจะเป็นอยู่ในสภาวะอารมณ์ที่แบบเคยคุยกัน แต่ตอนนี้ไม่ได้คุยกันแล้ว น่าจะมีประเด็นปัญหาบางอย่างที่ทำให้ต่างคนต้องห่างกันไป แต่ถึงแม้ว่าจะห่างกันไปแล้วอ่ะ แต่ยังมีความคิดถึงกันนะคะ ภายใต้ความนิ่ง ภายใต้ความสงบ มันยังมีพลังงานของความโดดเดี่ยวแล้วก็ความเหงานะไพ่ใบต่อมานะคะ ไพ่หนึ่งไม้เท้าอ่ะ อ่ะ ขอขยายไพ่ใบนี้สิ ว่าไพ่จะไปทิศทางใด ไพ่หนึ่งดาบ หนึ่งไม้เท้ากับหนึ่ง อ่ะ เด็กถือไม้เท้ากับหนึ่งดาบ เขาอยากจะติดต่อกลับมานะคะ อยากจะติดต่อกลับมา ขอดูทิศทางของดาบนะคะ เขาอยากจะติดต่อกลับมา เขาอยากจะเดินทางมาเจอคุณ อ่ะ มาสองใบเลย แปดถ้วยและไพ่ The Tower อ่า ในที่สุดเราก็เจอแล้ว เขาคือคนที่คุณกับเขาเคยคุยกัน เคยรู้จักกัน เคยคบกัน ช่วงนี้ไม่ได้คุยกัน นิ่งเงียบนะคะ ห่างเหินกันไปนะ และก็เป็นคนที่น่าจะอยู่ในสถานะที่เรียกว่าอาจจะเคยคบกัน บางคนคือเป็นแฟน แต่บางคนคือเป็นคนคุยนะ เพราะมันมีไพ่แปดถ้วยก็คือหันหลังออกจากความสัมพันธ์ หันหลังออกจากความรัก คุณกับเขาอาจจะจบกันไปแบบจบกันไปแบบกระทันหัน อยู่ดีๆก็เงียบหายไปเลยนะคะ หรือบางกรณีก็คือก่อนจบมันมีเรื่องที่แบบทะเลาะกันรุนแรง ไม่เข้าใจกันนะ แล้วก็มีการนิ่งเงียบจบกันไป ทีนี้มาดู มาดูต่อนะคะว่าแล้วเขาอยากจะบอกอะไร หกถ้วย อยากกลับมาขอโอกาสขอคืนดี หกถ้วยจะเป็นพลังงานของคนที่ คนเก่าๆที่ยังคิดถึงคุณและอยากจะกลับมา นี่เป็นพลังงานของรักต่างวัยด้วยนะคะ เห็นไหมคะ Energy เนี่ย อยากกลับมาค่ะ สั้นๆเลยคิดถึง อยากกลับมาขอโอกาสนะคะ และยังไงต่อ ไม่มีคุณแล้ว เขาคิดได้แล้วว่าชีวิตของเขามันรู้สึกหดหู่ มันรู้สึกไม่มีชีวิตชีวานะคะ มันรู้สึกโดดเดี่ยวอะ หดหู่นะ แล้วก็มันเหมือนกับว่าเขาขาดใครสักคนหนึ่งอะที่จะมาเป็น เป็นกำลังใจอะ ที่จะมาเติมเต็มความรักความอบอุ่นให้เขา ไพ่ใบนี้มันคือไพ่ขาดแคลนอะ ห้าเหรียญ ขาดแคลนความรัก ขาดแคลนกำลังใจ ขาดแคลนคนที่คอยดูแลใส่ใจ บางคนนี่คือคอยเติมเต็มเรื่องการเงินด้วยนะ คุณเห็นไหมคะว่า หก หกถ้วยอะ บรรยากาศก็คือมันเป็นคนเนี้ยที่โตกว่านะ ดูแลคนที่เด็กกว่า ช่วงที่มีคุณเขารู้สึกอบอุ่นน่ะ คุณดูแลใส่ใจเขาดีมาก แต่พอไม่มีแล้วอะ รู้สึกห่อเหี่ยวโดดเดี่ยวหงอยเหงา แล้วก็รู้สึกขาดแคลนนะไพ่ใบต่อมานะคะ ไพ่สิบดาบ โอ้ เขายังจมอยู่กับปัญหาเหล่านั้นเลยนะคะ ยังไม่สามารถที่จะลุกออกจากความเศร้าหรือความเจ็บปวดในครั้งนี้ได้นะคะ เป็นไพ่ที่แบบแวดล้อมไปด้วยดาบอะ แล้วเขาได้แต่นั่งกอดเข่าอยู่ตรงนั้น คือเขา เขารู้สึกดิ่งมากๆเลยนะ เนี่ยไพ่สองใบเนี้ยเขาอะรู้สึกดิ่งมากๆ เห็นไหมคะ อาการแบบเก็บเนื้อเก็บตัว แล้วก็ไม่รู้ว่าจะออกจากความเศร้าตรงนี้ยังไงนะคะ อยากขอโอกาสได้ไหม ยื่นไม้มา กิ่งไม้นะคะ ปกติกิ่งไม้มันถูกตัดไปแล้ว แต่ถ้าแตกยอดแตกใบอะ ก็เหมือนกับว่าเขาพยายามจะเอากิ่งเนี้ยมาปักชำลงดิน อยากขอโอกาสได้ไหม ยังมีหนทางที่จะเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหมนะคะ มี passion นะคะ มี passion กับคุณแล้วตอนนี้เขาสัญญานะคะว่าถ้าครั้งนี้เขาได้รับโอกาสอีกครั้งหนึ่ง เขาจะให้ ให้ความสำคัญกับ connection นี้ คือถ้าที่ผ่านมาไม่ชัดเจน เป็นคนคุยรอบนี้จะให้เป็นตัวจริง จะให้ความชัดเจนนะคะ ถ้าที่ผ่านมาเป็นแฟนกันหรือเป็นคู่รักครอบครัวกัน และเขาละเลยเขาไม่ใส่ใจ ครั้งนี้สัญญาเลยว่าจะดูแลใส่ใจเป็นอย่างดีนะคะ ไพ่สองใบเนี่ย หนึ่งไม้กับหนึ่งเหรียญ ขอโอกาสได้ไหม มี passion ต่อคุณมากเลยตอนนี้ ต้องการคุณมาก และอยากกลับมาเริ่มต้น การกลับมาครั้งนี้สัญญาว่าจะทำให้มันดีกว่าเดิม อะไรประมาณนั้น นี่คือคนคนนั้นที่เขากำลังคิดถึงคุณอยู่ณเวลานี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Natcha Magic Channel ด้วยนะคะ ดูดวงส่วนตัวติดต่อได้ทางไลน์ ขอบคุณมากๆเลยทุกกำลังใจที่แวะเวียนเข้ามาชมนะคะ ขอบคุณค่ะ